Hi anybody สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกกะนิวส์นะคะ วันนี้เกกะก็นำเรื่องราว ของสารวัตรกานต์มาเล่าต่อนะคะ เรื่องของสารวัตรกานต์ที่มีอาการเครียดจนเกิดเหตุโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ จนต้องเสียชีวิตไปอย่างที่ไม่สมควรที่จะต้องตายหรือไม่ เป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุอันจำเป็นฉุกเฉินขนาดนั้นหรือไม่อย่างไร ทุกคนในสังคมมีความคิดเห็นแตกต่างกันไปในหลายๆมุมนะคะ โดยเฉพาะ2กลุ่มที่วิจารณ์และแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างจะตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงก็คือกลุ่มแรกนั้นเห็นว่า สารวัตรกานต์นั้นสมควรตายละนะคะ เป็นตำรวจแต่คลุ้มคลั่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในบริเวณใกล้เคียงกับที่อยู่อาศัยของสารวัตรกานต์เองนะคะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะเห็นว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่รุนแรงเกินกว่าเหตุหรือไม่ เขาไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้ยิงกราดใส่ชาวบ้าน แต่เขาเก็บตัวอยู่ในบ้านเพียงลำพัง คนอื่นต่างหากที่เข้าไปกดดันเขา เพิ่มความเครียดให้กับเขา จริงๆแล้วเขาเป็นคนดี มีผลงานที่โดดเด่น น่าพอใจมาตลอด การที่เขาเปลี่ยนไปก็เกิดจากการถูก สั่งย้ายงาน โดยไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือไม่อย่างไรนะคะ ทางด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะคะ เลขาธิการ สถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ท่านมองว่าแม้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่สารวัตรกานต์นั้นมีอาการเครียดจนคลุ้มคลั่ง แต่ถ้ามองในอีกมุมนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นปมลึกๆในใจที่เขาพยายามสื่อสารออกมาเป็นคำพูด ว่าเขามีความรู้สึกเป็นห่วงเรื่องปัญหายาเสพติดภายในองค์กรที่เขาเคยทำงานอยู่ในส่วนของการปราบปรามยาเสพติด เขาเคยพูดว่าเขาเป็นแกะดำในฝูงที่เข้ากับเพื่อนในที่ทำงานไม่ได้ ที่มีเจ้าหน้าที่บางท่านไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ซึ่งเขามักพูดอยู่บ่อยๆในช่วงหลังๆมานี้นะคะ ชาวบ้านก็บอกว่าจริงๆแล้วสารวัตรกานต์เป็นคนดี สุภาพเรียบร้อยมีน้ำใจกับทุกคน โดยเฉพาะกับเด็กๆ เป็นมิตรกับทุกคน แต่มาเกิดจุดเปลี่ยนพลิกผันไป อันน่าจะเกิดจากการที่เขาถูกสั่งย้ายงาน พันตำรวจเอกวิรุธก็กล่าวว่านี่มันเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายมากๆมันมีข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างอะไรประมาณไหนโดยธรรมชาติแล้วนะคะเท่าที่มองดูก็ไม่น่าจะใช่อยู่แล้วที่คนอายุ 51 แล้วจะมาอกหักอะไรขนาดนั้นนะคะ จะมาอาละวาดขนาดนั้นท่านมองว่ามันเป็นการเจตนาปล่อยข่าวเพื่อจะบิดเบือนปัญหาที่แท้จริงในระบบตำรวจ ไม่เห็นมีผู้ใหญ่ท่านไหนพูดเรื่องการย้ายเลยเท่าที่ทราบเขาเป็นคนดีทำงานเรียบร้อยมีความรับผิดชอบดี แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ปัญหานั้นมันจะเกิดจากสิ่งแวดล้อมซึ่งอาจจะเกิดจากการถูกกระทำแล้ว เก็บกดหรือถูกกดดัน
ผมว่านี่เป็นเรื่องชั่วร้ายมากนะมันมีข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรประมาณไหน โดยธรรมชาตินะมองดูก็ไม่ใช่อยู่แล้วคนอายุ51มันจะมาอกหักอะไรถึงขนาดอาละวาด ใช่ไหมฮะ ไอ้เรื่องของอาจจะไปชอบใครอาจจะมีเป็นธรรมดาแต่มันไม่ใช่อยู่แล้ว ถ้าใช่ก็ลองพูดมาให้มันชัดเจนดีฮะไม่ใช่มาพูดคลุมเครือ นะฮะแล้วผมมองด้วยเป็นเจตนาปล่อยข่าวนะฮะเพื่อจะบิดเบือนปัญหาที่แท้จริงในระบบตำรวจ นะจะสังเกตดูไม่มีตำรวจผู้ใหญ่คนไหนพูดเรื่องการย้ายเลยเขาไม่ได้คนป่วยเท่าที่ทราบเขาเป็นคนดีด้วยเป็นคนเรียบร้อย นะฮะเป็นคนที่ทำงานเรียบร้อยมีความรับผิดชอบดีด้วยแต่มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาทางจิตมันเกิดจากสิ่งแวดล้อมนะ อย่างเราจะไปชกใครเนี่ยอยู่ดีเราก็ไม่ได้คิดชกอ้าวพอรังแกเราไปมากๆก็อะไรมาก็อาจจะกระทำ
ส่วนประวัติการเข้ารับราชการของสารวัตรกานต์นะคะ สารวัตรกานต์เข้ารับราชการในปี 2541 เป็นผบ.หมู่ฝ่ายอำนวยการกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดทำงานด้านสายงานยาเสพติดมาโดยตลอดนะคะต่อมาก็สอบ ขึ้นไปเป็นนายตำรวจระดับรองสารวัตรสังกัดกองบังคับการปราบปรามยาเสพติด 2 สารวัตรกานต์อยู่ในหน่วยงานด้านการปราบปรามยาเสพติดมาถึง 20 ปีเต็มนะคะ ในปี 2562 ก็ได้ถูกโยกย้ายไปกองบัญชาการศึกษาตำแหน่งสารวัตรอำนวยการ ปี 2565 ถูกโยกย้ายไปสังกัดตำรวจสันติบาล แต่ว่าคำสั่งนี้มันล่าช้า ซึ่งคำสั่งนี้เพิ่งออกมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาก่อนที่สารวัตรกานต์จะมีอาการเครียดจนเหมือนคลุ้มคลั่ง แค่ประมาณ 20 วันเท่านั้น พอได้รับคำสั่งย้ายจากหน่วยเดิมไปที่สันติบาล คือย้ายไปลอยๆ โดยไม่มีหน้าที่ที่รับผิดชอบอะไร ทำให้สารวัตรนั้นเปลี่ยนไปทันที คือไปทำงานแค่ 2-3 วัน จากนั้นก็ลาราชการขาดการทำงานไปเลยนะคะ ซึ่งจุดนี้พันตำรวจเอกวิรุธนะคะก็บอกว่าอยากให้สังเกตว่ามันเป็นสัญญาณสำคัญที่สารวัตรกานต์นั้นเริ่มมีภาวะความเครียดจนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว พันตำรวจเอกวิรุธก็กล่าวว่าก่อนที่จะเกิดอาการเหมือนคนคลุ้มคลั่งสารวัตรก็มีอาการเครียดมาก่อน ซึ่งเท่าที่สังเกตน่าจะเครียดจากการถูกสั่งย้าย ความเครียดของเขาสะสมมาตั้งแต่ปี 62 แล้วจนเมื่อคำสั่งย้ายออกมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ 2566 สารวัตรกานต์ ก็ไปทำงานแค่ 2-3 วันแล้วก็ขาดงานไป 10 กว่าวันแล้วจนจะโดนไล่ออกอยู่แล้วนะคะเพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่ไม่ได้ในหน้าที่การงานใหม่นี้นะคะการที่ผบ.ตร.และรองต่อศักดิ์ออกมาบอกว่าหลังจากนี้จะต้องมีการดูแลตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชาให้มากยิ่งขึ้นต้องดูเรื่องความเครียดและสุขภาพจิตพันตำรวจเอกวิรุธบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดแต่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดก็คือการปฏิรูปองค์กรตำรวจความเครียดไม่ได้เกิดจากงานแต่เกิดจากระบบและก็องค์กรการแสวงหาผลประโยชน์ของตำรวจระดับสูงทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเกิดความเครียดและก่อให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆนานาในที่สุด
เขาคลั่งนะฮะก่อนจะคลั่งนี่เขาต้องเครียดก่อนนะฮะเขาเครียดเรื่องอะไรก็ไม่มีใครพูดถึงนะฮะ เขาเครียดเท่าที่เราสืบค้นเราเนี่ยรู้สึกเขาจะเครียดหลังจากเขาถูกย้ายเมื่อประมาณ20วันที่แล้วเนี่ยเอง ย้ายจากกองบัญชาการศึกษานะฮะแล้วก็ย้ายไปที่สันติบาล นะฮะเมื่อ20กว่าวันเนี่ยคำสั่งเพิ่งออกคำสั่งระดับสารวัตรเนี่ยนะ ฮะคือความเครียดของเขาเนี่ย มันสะสมมาตั้งแต่ปี62แล้วเท่าที่ทราบเนี่ย พอเข้าไปได้แค่วันสองวันเขาไม่ไปทำงานเลย เขาขาดงานมา10กว่าวันแล้วนะ10กว่าวันแล้วจนขาดไปเรื่อยๆจะถูกไล่ออก นะฮะจะถูกไล่ออก เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่ไม่ได้